ตอนนี้ผมกำลังเดินทางเข้าสู่จังหวัดหนองคายครับอันนี้ประตูเมืองประตูดินแดนแห่งพญานาค เดี๋ยวจะไปไหว้พระ หลวงพ่อ หลวงพ่อพระไสยใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือคนขับรถพี่กรณ์ครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่วัดและกำลัง เดินไปสักการะหลวงพ่อ อันนี้มากับพี่ชายครับ
สวัสดีครับ
แนะนำหน่ อยชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมนาทีนะครับ อ่าฮะ
พี่นาทีนะครับอันนี้เดี๋ยว
วันนี้ไปจะมาวัดผาไสด้วยกันนะครับ
วันนี้มีเพื่อนมา <laughs> มาปกติไปไหนมาไหนคนเดียว วันนี้เรามีเพื่อนมาแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะข้างใน โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงบริเวณวัดแล้วครับ ก็จะมีเนี่ยเหมือนวัดปกตินะครับก็คือการทำบุญ บางคนก็มาเสี่ยงโชคเสี่ยงชายด้วยการ เอามือลูบค้องหรือตีค้อง แดดร้อนนะแต่ว่ามันยังมีอากาศเย็นๆอยู่ครับ นี่สนามของวัด นี่เรามาในดินเขาเรียกว่าดินแดนแห่งพญานาค เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแล้วไม่รู้ว่ามีเวลาว่าถ้ามีเวลา เดี๋ยวจะไปตรงแม่น้ำโขง เดี๋ยวนี้เราขึ้นสักการะหลวงพ่อสักแป๊บหนึ่ง อันนี้เราก็เข้ามาที่ วิหารที่หลวงพ่อพระไสยอยู่แล้ว ถือว่าเป็นบุญวาสนานะครับที่ผมมาจากกรุงเทพแล้ว ได้มาไหว้ได้มีโอกาส เดี๋ยวก็ จะหาที่ไหว้พระไปเรื่อยๆตอนนี้ เอาให้ดูก่อนในบรรยากาศที่คนเขามาสักการะที่นี่
7 หรือ 8 เหรียญ จะไปวางบนหิ้งอันนี้มา
ได้แล้วครับหนึ่งองค์ หาเลือกกันไว้ก่อน องค์ที่สอง ยอดธงครับ ต้องดูก่อน พระยอดธงเป็นเนื้อสามกษัตริย์ฮะ
ก็จะเก็บต้องเก็บเดี๋ยวเจ้าหา
สององค์ ได้สองแล้วครับ พี่ครับขอดู องค์นี้นะครับ องค์นี้จริงๆสวยนะครับเพราะว่าฐานพระเป็นพญานาค องค์นี้เท่าไหร่ครับ
350ค่ะ
อ๋อเป็นกิ่งด้วยกิ่งของพระใส อันนี้พิมพ์ใหญ่ใช่ไหม
ค่ะอันนี้พิมพ์กลางค่ะ จะมีเล็ก
อ๋อเขามีเล็กมีกลางมีใหญ่แต่ต้องดูว่าองค์ไหนที่ว่าจะเหมาะกับผมมากที่สุด เดี๋ยว เดี๋ยวอันจะพิมพ์นี้ผมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดู
จ้ะ
ได้สองแล้ว อันนี้อะไรอะครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
อันนี้พิมพ์อ๋อเพิ่มบารมีที่ไม่ใช่มีที่มีเพชรตรง
ไม่มีค่ะเนี่ยมันจะมีแค่เฉพาะรุ่นที่ดูเมื่อกี้อะที่ค่ะจะมีพลอย
อ๋อ มีพลอยติด
แต่องค์นี้ไม่มีค่ะ
อ๋อแต่รุ่นเดียวกัน
จากรุ่นปีเดียวกันปี64เรียกรุ่นเพิ่มบารมี
เพิ่มบารมีใช่ไหม จริงๆอยากเอาองค์ใหญ่หน่อยมีพลอยตรงกลางจะสวยเดี๋ยวนะอย่างงั้นเดี๋ยวไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูแป๊บนะ เราจะดู
ชุดเนี้ยผมจ่ายตังค์ไปแล้วเดี๋ยวไปดูชุดใหม่ตรงนู้น ผมไม่รู้ว่าเขามีหลายที่ ผมมีตรงนี้แล้วตรงนู้นอีก ปีนี้คือปี54ไอ้ตรงนู้นคือปี58 5 56อะไรประมาณเนี้ย งั้นเราเอาแค่นี้ดีกว่าเอาแค่2องค์พอ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดท่าเสด็จกัน ก็ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหนอะ คนผู้คนเริ่มเยอะขึ้นแต่เดี๋ยวผมหา พี่เขาก่อนพี่เขาไปไหนเราไม่รู้ผมหาไม่เจอ เป็นบุญเป็นดีมากครับที่ได้เดินอ๋อนี่เจอแล้วเจอพี่เขาแล้ว ก็พอได้อยู่ เดี๋ยวเราจะไปตลาด ท่าเสด็จ ก็คงจะไม่ไกลจากนี่มากสักเท่าไหร่ ตอนนี้ ผู้คนก็เข้ามาจริงๆเข้ามาเยอะนะครับเนี่ยคนเข้ามาสักการะหลวงพ่อ เพราะว่าเนี่ยเป็นพระที่คู่บ้านคู่เมืองมา
อุดร
คือ
มาแต่งงาน
คนภาคอีสานนี่คือสักการะหลวงพ่อใสหลวงพ่อพระใสมาก จริงเป็นวัดที่ร่มรื่นนะครับมองนะ
ที่อุดร
เดี๋ยวเราจะไปตลาดท่าเสด็จกันส่วนที่วัดนี้ เราเอากันแค่นี้ก่อนโอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงพระธาตุกลางน้ำแล้วยังไม่ได้ลงไปนะแต่ว่าอยู่ตรงเจดีย์ตรงพระธาตุเขาเรียกเจดีย์ ผมเรียกเจดีย์ด้วยกันไม่รู้ว่าปกติที่นี่เขาเรียกอะไร เดี๋ยว ลองเดี๋ยวจะลองปรึกษาพี่เขาดูว่า ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเราอาจจะไปถ่ายข้างล่างด้วย
เราถามน้องนี่น้องคนสวยเนี่ย
นะ
สอบถามได้ค่ะพี่หนูอยากตอบมากเลยอะ
อ่า
อ๋อ นี่เหรอเดี๋ยวนั่งเรือนี่ไปยังไง
200ค่ะ
200จากเนี่ยไปนั่นนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
200กี่คน
คนเดียว
พี่มาสองคนก็200ค่ะสามคนก็ 200 ทำเหมือนเหมาลำอะค่ะใช่
อ๋อคือเห มารวม
ไปไหว้หินเนี่ยไปไหว้พระเจดีย์ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะไหว้พระแบบเนี้ยค่ะอันนี้คือองค์จำลอง
อ๋อ
อ๋อนี่จำลอง
ใช่
อันนี้
มา
ค่ะข้างล่างเป็นข้างล่างจะเหลือแค่ฐานนะคะที่เอียงลงมาก็คือจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็เอียงลงมา
จำลอง
ค่ะก็เหลือแค่นี้ก็น่าจะเป็นมุมของพระธาตุค่ะใช่มุมฐานของพระธาตุ
อ๋อ
อืมอ๋อเป็น
อืม
ใช่
เป็นฐานอ่ะ
อันนี้ก็คือตำนานเขาก็จะเรียกว่าเมื่อ200-300 ปีที่แล้วเนาะเขาก็บอกว่าเป็นวังเก่าของปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนก็เป็นหมู่บ้านชาวบ้านของเมืองหนองคาย
แล้วทำไมพระธาตุจึงอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็แต่ก่อนเป็นหมู่บ้านไงคะแต่ก่อนน้ำโขงนี่ไม่ใช่น้ำโขงนะคะจะเป็นน้ำคลองเหมือนน้ำคลองอะค่ะสามารถไปหากันไปมาหาสู่กันได้ ใช
อ๋อ่แปลว่าเกิดมาหลายร้อยปีแล้ว เป็นร้อยปีไหมใช่มันต้องเป็นร้อย
<laughs> ใช่สองสองเกือบ 300แล้วค่ะ
ใช่ป่ะ
น่าจะ300แล้วแหละ
อ๋อก็คือถ้านั่งเรือไปเขาจะวนอย่างนั้น
ถ้าไม่วนก็200แต่ถ้าวนก็รอบละ100อะค่ะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ลูกค้าสนใจก็มีเครื่องสักการะก็เริ่มจาก199อะค่ะเอาปลาไปปล่อยด้วยก็ได้
อืม อืม
จุดเป็นพุทธบูชาเอาเส้นผมใส่หนึ่งเส้นแล้วก็เงิน8
อืม เดี๋ยวนะ
บาท8 บาทก็คือกินยังไงก็กินไม่หมด
อ๋อ
เส้นผมนี้ก็คือเราจะเหมือนแบบ เหมือนเราป่วยเราไข้ก็ขอให้
ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกออกไป
ใช่ค่ะ ก็ขอท่านได้ขอเงินขอทองแต่อย่าขอแฟนนะคะส่วนมากจะไม่ได้
อ่า อ๋อ
ใช่ เพราะว่าหนูขอมาเยอะแล้วยังไม่ได้เลย
อ๋อ <laughs> โอ้สวยๆงี้บอกหาไม่ได้ได้ไงเนี่ย
โอ้ไม่มีไม่มีค่ะไม่สวยหรอก
นะฮะ โอเคไงเดี๋ยวขอทานน้ำก่อน
ยังไงก็แวะดูที่ร้านได้นะคะ
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับ งั้นเดี๋ยวเรา เรื่องลงไปข้างล่างเดี๋ยวค่อยไหว้อีกทีเราไหว้องค์พระธาตุจำลองก่อน เพราะว่า ท่องเที่ยวทริปนี้มันไม่ได้ใช้เงินเยอะ เราประหยัดเงินให้มากที่สุดการเที่ยวบางทีเราโอเคเราอาจจะไม่ได้ลงไปไหว้ข้างล่าง
ใช่
แต่ว่าเราได้เห็นและได้เห็นว่านี่คือพระธาตุกลางน้ำ
แต่ถ้าไปไหว้ข้างล่างนะสวยเลยนะ
จริง ถ้าไหว้ข้างล่างสวยแต่เอาไหมล่ะ200
ไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
เราแค่ดูเราก็รู้แล้วว่าเป็นยังไง
อ่า นี่แน่วันนี้เราก็มาทริปแบบ
นี่ ดูนู่น
สบายๆนู่นเดี๋ยวเราจะชมบรรยากาศ
ดูดีมากเลย
ริมน้ำโขงกันนะ
เอาไปว่า
ไปว่ะไปเดี๋ยวเราไปตลาดดีกว่า ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้อยากขึ้นไปข้างบนแต่ร้อน ที่เห็นไกลๆนู้นน่ะคือประเทศเพื่อนบ้านของเราเองอะประเทศลาวสปป.ลาว จริงๆบ้านเมืองเขาก็เจริญนะครับเป็นเหมือนเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วมองจากฝั่งนี้ไปอะ เนี่ยฮะเริ่ม ร้อนครับอากาศจะมันอากาศไม่ร้อนนะแต่ว่าแดดแรง สวยครับ มุมนี้สวยมากเลยนี่โอ้โหนี่ชอบมุมนี้มาก แต่นี้เผอิญไม้ผมมันจะสั้นไปหน่อยแล้วก็30องศามันมีปัญหาอยู่ก็เลยไม่ได้ใช้เลย พ้นน้ำแล้วครับ ตอนนี้ พญานาคที่องค์ทั้งสองตนทั้งสององค์ได้พ่นน้ำออกมาแล้ว อากาศเย็นๆเลยครับ แล้วก็มีพวกพระ นักศึกษา มาถ่ายรูปมาเดินชมวิวครับ สวยครับบรรยากาศ คือจริงๆอยากจะอยู่ถึงค่ำๆนะตอนค่ำๆตรงนี้น่าจะสวย ชอบครับชอบบรรยากาศตรงนี้มากๆ ในเมื่อเรามาดินแดนแห่งพญานาคแล้ว เราต้องชื่นชมพญานาค ให้แบบสมอยากที่เราได้มา คืออยากมานานมาก แต่ไม่เคยมีโอกาสที่จะแบบว่ามาเดินเล่นอย่างนี้ ทางนี้ก็ ขอบคุณน้องๆเจ้าของรถตู้ที่ให้รถตู้มาขับ เราก็ขับไม่ค่อยเก่งด้วยแหละ นี่ ช่วงนี้ก็นั่งพักกินน้ำก่อนร้อน มันจริงๆอากาศมันไม่ร้อนนะ เพียงว่าแดดมันแรงครับมันก็เลยเหมือนทำให้เหมือนร้อนอ่ะ เนี่ยเย็นๆเดี๋ยวเขาจะมีตลาดมันเหมือนประมาณ ถนนคนเดินครับตรงลานกว้างๆเนี่ยจะมีพ่อค้าแม่ค้าเอาของมาตั้งขาย เยอะแยะไปหมดเลยจริงๆก็อยากจะอยู่ถึงนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปงานต่อ แต่ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนั่งรอแป๊บให้พี่ชายผม พัก ให้หายเหนื่อยแป๊บหนึ่ง
ไม่เหนื่อยแล้วครับ
<laughs> ไม่เหนื่อยอยาก
นั่งเย็นๆนั่งดู
เย็นๆอยากชมบรรยากาศตรงนี้
คนเดินผ่านไปผ่านมา
ใช่มันมีอะไรเจริญหูเจริญตากับพ่อค้ารูปหล่อครับมา นี่ได้น้ำนี่พี่เขาให้ ไม่ได้ให้ซื้อ <laughs>